สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาถึงหัวข้อของความรักกันดีกว่า เรียกได้ว่าชีดาเป็น love guru เพราะว่าเรื่องความรักตลอดทั้งชีวิตก็คือ กว่าจะมาถึงจุดที่แบบรักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไขอะนะคะ แล้วก็รัก คนรักอย่างไร้เงื่อนไข แล้วก็รักคนอื่นอย่างไร้เงื่อนไขเนี่ย ระหว่างทางอะมาเราเจอบททดสอบมาเยอะมากๆซะจนตอนเนี้ยค่ะ เราเลยทำให้เราเราเราตื่นรู้หรือเราตกผลึกในเรื่องของความรักและเรารู้ว่าวิธีการที่จะออกมาจากความทุกข์อะค่ะคืออะไร เพราะว่า เรื่องความรักอะค่ะ คนที่มี twin flame จะรู้ดีว่าเวลาเจอการกระเทาะอีโก้อัตตาของ twin flame อะ มันเหมือนแบบความเป็นความรักเหมือนจะตาย <laughs> เหมือนเจ็บเหมือนจะตาย ถ้าตายได้คือตายไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคือ เลยพอออกมาจากจุดนั้นได้อะค่ะ แล้วก็เลยอยากเอาวิทยาทานนะคะ ในจุดที่ เอ่อเราออกจากความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเรา อาจจะไม่ได้เลิกกัน หรืออาจจะเป็นช่วงแบบว่าแยกกันก่อน separate อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าความสัมพันธ์ใดที่แบบยูมัน toxic ยูทำให้ยูทุกข์ หรือว่าอะไร แล้วต้องยุติความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ก็ได้แล้วทุกข์ แล้วมีความรู้สึกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้สึกในการที่เรา เราอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเรารู้สึกไม่ happy นะคะ คุณอาจจะมีนะคะ อ่า เหตุการณ์ดังต่อไปนี้ อันนี้เดี๋ยวจะเล่าไปทีละเรื่องนะคะ แต่ไม่ได้เล่ายาวนะ เอาเป็นว่า โดยรวมแล้ว เอาแก่นดีกว่า แก่นก็คือนะคะ การที่เราเจ็บปวดในความสัมพันธ์เนี่ย เป็นเพราะ เอ่อ ส่วนใหญ่เลยอะ เป็นเพราะเราอยากจะครอบครอง อยากจะ บังคับ อยากจะให้เขานะคะ มาทำในสิ่งที่เราต้องการ เราเองอ่ะ ก็เหมือนคนที่ แต่ละคนนะคะ มีโรลโมเดล ของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี มี มีบูปินอะ ว่าแบบคนรักของเราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น โดยนะคะ คุณอาจจะ copycat มาจาก เอ่อ หนังที่คุณดู ซีรีส์ ละคร ดราม่า อะไรต่างๆเนี้ย ที่แบบคุณลองสังเกตนะว่าคุณอะใช้ชีวิตเหมือนสื่อที่คุณเสพหรือเปล่า ละครดราม่าต่างๆนะคะ ที่คุณดูอยู่อ่ะ คุณเอา เอาความคาดหวังว่าคุณสวมบทเป็นนางเอก แล้วพระเอกจะต้องมานั่งวิ่งไล่ตามหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าคุณผู้ชายเนี่ยก็คาดหวังว่าผู้หญิงจะเป็นในอุดมคติอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าต้องแยกระหว่างนะคะ เรื่องจริงนะคะ กับสื่อที่เราเสพ เพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนกลับไปเช็คตัวเองก่อนนะคะว่า คุณทุกวันเนี้ยคุณอยากให้คนข้างๆของคุณน่ะหรือว่าคนรักของคุณน่ะ เป็นในแบบของในสิ่งที่คุณต้องการในนวนิยายหรือในละครที่คุณดูมาหรือเปล่าหรือ อาจจะเป็น พ่อแม่พี่น้องหรือคนรอบข้างที่แบบทำไมเธอไม่เป็นแบบนั้นทำไมเธอไม่เป็นแบบนี้เอา role model นั้นมาค่ะ แต่ และมันเลยทำให้แบบเรากลายเป็นบังคับเราเลยส่ง energy แบบหงุดหงิดไม่ชอบใจทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นทำไมฉันไม่ทำเธอไม่ทำอย่างนี้มันเลยส่งพลังอะค่ะคือเรื่องของพลังงานมันโกหกกันไม่ได้ เพราะว่าการที่คุณหงุดหงิดอะไรไปต่อให้คุณยิ้มอะแต่ในใจอะคือแบบมันคือพลังงานอะค่ะเขาจะเริ่มต้านคุณและยิ่งใครที่มีคู่ twin flame อะ หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นกระจกสะท้อนนะคะระหว่างคุณสองคนนะมันโกหกกันไม่ได้เลยเรื่องพลังงานอะคือแบบ มันมันพอทุกวันเนี้ยคุณรู้สึกไหมว่า เวลาคุณเข้าใกล้ใครอะค่ะที่เขามีพลังงาน energy ดีๆบวกๆเงี้ยคุณเห็นเขาคุณอยู่ใกล้เขาคุณก็จะมีความสุขถูกต้องไหมคะแต่ถ้าคุณเดินเข้าไปใกล้ใครอะค่ะที่เหมือนมีรังสีอำมหิตมากๆอะเดินเข้าไปเรารู้สึกแบบอุ๊ยอึดอัดคือแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละการที่เราหงุดหงิดหรือเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราส่ง energy นั่นออกไปอะแล้วมันกลายเป็นว่าเราดูไม่เซ็กซี่ผู้ชายอาจจะวิ่งหนีหรือผู้หญิงเขาอาจจะวิ่งหนีเพราะเรามีความขาดในใจหรือความบังคับความเฮี้ยนก็คือไม่มีสมดุลในอารมณ์ของตัวเองนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้ว อยากจะออกมาบอกว่า ใครที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์แล้วไม่แฮปปี้กลับไปเช็คตัวเองใครที่อยู่ในช่วงที่แบบยุติความสัมพันธ์หรือว่าแยกก่อนหรือว่าแบบแยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบมันทุกข์นะเพราะเราพยายามอยากจะตัด แต่สิ่งที่แบบแก่นเลยนะที่ชีดแบบตอนนั้นเหมือนทุกข์มากคือพยายามอยากจะตัดแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ มันเลยมันพอมันมีอีโก้อะค่ะก็คือถ้ารักก็รักเลยถ้าไม่รักก็คือไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบ คือแล้วมันเลยทำให้ตรงเนี้ยแหละมันเป็นสิ่งที่ทุกข์เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะแล้วคุณพยายามตัดเขาอะคือแล้วยูพยายามแบบเหมือนแบบ เธอทำฉันเจ็บฉันก็จะทำเธอเจ็บคือมันกลายเป็นแบบส่ง energy อย่าลืมนะคะว่ากฎของจักรวาลเนี้ยสิ่งที่คุณส่งออกไปอ่ะคุณก็จะได้รับกลับมาเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วว่าการที่คุณคิดว่าจะแก้แค้นเขาจะต้องทำให้เขาเจ็บจะต้องแบบนี้คุณเป็นคนเจ็บค่ะไม่ใช่เขาเจ็บนะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะขอให้นะคะยุติการที่แบบจะแก้แค้นความอีโก้อัตตา คือแบบ ความเอาชนะใดๆอะค่ะ ถ้าคุณอยากมีความสุขนะ คุณต้องวางตรงนั้นไว้ก่อน แล้วก็หันกลับมาบอกรักตัวเอง ทุกครั้งที่แบบมันมันมีเรื่องเหตุการณ์ที่เสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ย แสดงว่านะคะ เป็นผลสะท้อนคุณไม่ได้รักตัวเองมากพอ สิ่งอื่นอะไรคุณกลับหันกลับมาก่อนว่าคุณรักตัวเองก่อน คุณหันกลับมาดูแลเทคแคร์ วันนี้กินข้าวหรือยัง วันนี้เหนื่อยไหม อยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย วันหยุดหากิจกรรมค่ะ หากิจกรรมออกไปทำ อย่าจับเจ้า จับอยู่แต่มือถือ หากิจกรรมออกไปทำ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบอะค่ะ วาดรูป ไปออกไปเดิน ออกไปคาเฟ่ ออกไปนั่งชิลอะไรก็ได้ที่เอาตัวเองออกจากสื่อโซเชียลอะค่ะ ที่มันลบๆ เพราะไม่งั้นคุณจะไปเว่นเวอร์อยู่ในโซเชียลนะคะ <laughs> อันนี้ผ่านมาก่อนนะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็คุณนะคะ อ่า อย่าพยายามตัดเขา ก็แค่เหมือนโอเค ถ้ามันตอนเนี้ย ถ้ามันกายภาพมัน มัน separate กันไปแล้ว หรืออาจจะแบบอะไรเงี้ย คุณก็แค่ให้ความรักเขา คุณแค่บอกเออขอให้เขามีความสุขแล้วกัน ไม่เป็นไร อนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะได้กลับมาหามา ถ้าเป็นคู่กัน แต่ถ้ายังไม่หมดวาระกัน ก็จะได้กลับมาเจอกันอยู่ดี แต่ว่าคุณต้องส่ง energy บวกๆไปให้เขา คือส่งความรัก ความส่งความปรารถนาดีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณต้องรับบอกรักตัวเองก่อนนะ ก่อนที่คุณจะให้ใครออกไปอ่ะ คือ คือคุณจะต้องอะค่ะ เติมเต็มตัวเองก่อน คุณต้องรักตัวเอง เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นบททดสอบที่คุณยังรักตัวเองไม่มากพอ คนของคุณ คนรักของคุณ เขาก็จะมามาไปไปหรือมา มาทำอะไรให้คุณแบบเจ็บช้ำน้ำใจนี่แหละ เพราะว่าคุณยังไม่ได้แก้ปมของตัวเองก็คือการรักตัวเองที่มากพอนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่เข้ามาฟังคลิปเนี้ยคงจะไม่ใช่นะคะ คนถ้าเจ็บปวดเนี่ยจะไม่ใช่คนที่แบบ เป็นคนที่เอาเปรียบในความสัมพันธ์ เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เขา เขาไม่ ไม่ ไม่คิดอะไรในความสัมพันธ์นะคะ ฝ่ายที่ไม่เจ็บอะก็คือฝ่ายที่ไม่คิดอะไรรักตัวเองนั่นแหละ แต่ว่านั่นแหละ แต่อันเนี้ยอย่า มันเป็นเส้นบางๆนะคะ ระหว่างเห็นแก่ตัวกับรักตัวเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วฝึก balance ตัวเองนะคะ ว่าให้รักตัวเอง อ่า ให้ ให้อยู่ในสมดุล ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป เหมือน มันเหมือนทีมอะค่ะ มันเหมือนเราเล่นเทนนิสกันอะ ก็คือเราตีไปเขาก็ตีกลับมา ไม่ใช่เราตีไปสองทีสามทีสี่ทีห้าที เขาตีกลับมาทีนึง แล้วแบบทำไมเธอตีกลับมาแค่นี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่มีความสมดุลเลย เราต้องดูด้วยว่าคู่ของเราอะจริตเขาเป็นแบบไหน ถ้าเป็นจริตเขาเป็น เออแบบพูดเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเป็นคนพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็มันเห็นไหมคะ มันดูไม่สมดุลกัน แต่เราเป็นคนพูดเยอะนะคะ แต่ถ้าคู่เราเป็นคนพูดน้อยอะ คือแบบ เอาจริงๆนะ <laughs> จากประสบการณ์ก็คือ เมื่อก่อนชีเป็นคนพูดเยอะเนาะตั้งตอนตั้งแต่ตอนที่แบบไม่ตื่นรู้นะคะ แต่พอตื่นรู้แล้วอะคือ Higher Self ชีอะคือเป็นจริงๆแล้วจิตเดิมแท้ของชีอะคือเป็นคนไม่ค่อยพูดเงียบๆนะเลยมันเลยมันเลยทำให้แบบเออแบบพอเรามาเจอ Twin Flame ของเราอะเขาเป็นคนเงียบถูกต้องไหมคะเขาเป็นคนพูดน้อยแต่ฉลาดพูดอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรามีสติ mindful ว่าเออเวลาเราพูดอะไรไม่ใช่อยากจะสักอยากจะพิมพ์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 พูดรู้สึกอะไรก็พูดอะไรอย่างเงี้ยมันมันเลยทำให้ เราต้องคิดก่อนพูดเราต้องเป็นคนที่แบบ ดูจริตดูสวยไม่ใช่แบบเป็นเหมือนแบบเจ๊ปากตะอะไรนะแม่ค้าปากตลาดอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่เซ็กซี่เลยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนนะคะมองอย่าอย่าโทษคนอื่นอย่าชุ่งชี้นิ้วไปคนอื่นหันกลับมานะคะเช็คก่อนเช็คว่าเราเป็นยังไง checklist นะคะว่า เอ๊ะเราทำอะไรที่แบบหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนที่ไม่รักตัวเองอ่ะรักคนอื่นมากกว่าเอะอะอะไรก็ยอมเอะอะอะไรก็แบบมันไม่เซ็กซี่อะมันคือของตายเพราะฉะนั้นแล้วว่าคนที่ผู้หญิงที่เซ็กซี่อะค่ะไม่ใช่ผู้หญิงที่ดูสวยนะคะ ผู้หญิงที่เซ็กซี่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดูดูน่าเกรงใจอะดูแบบพูดน้อยฉลาดแล้วก็ไม่ไม่คือแบบอย่าอย่าข้ามเส้นนะคะคือเขาเป็นคนอ่อนโยน อ่อนโยนจิตใจดีแต่ว่า เธอแข็งแกร่งมาจากด้านในเธอไม่ใช่แบบแข็งโป๊ก เป็นแบบดูดูเฮี้ยนดูเฮลแต่ข้างในจิตใจเนี่ยคือแบบกลวง ซึ่งดิฉันนะคะชิดเป็นอย่างนั้นมาก่อนเมื่อก่อนเนี่ยคือข้างข้างนอกนี่คือแข็งแกร่งแข็งแบบ พร้อมไฟพร้อมฟันอยู่ตลอดแต่ว่าข้างในใจอะค่ะกลวงมากเพราะว่าโหวงเหวง ไม่แข็งแกร่งไม่แข็งแรงเลยไม่มั่นใจนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว เรากลายต้องกลายเป็นอ่าอะไรอะนุ่มนอกกรอบใน <laughs> ไม่ใช่แบบกรอบนอกนุ่มใน <laughs> อย่างนี้ดีกว่านะคะเราต้องแข็งแกร่งเราต้องอบอบอุ่นนะคะเราจะต้อง นั่นแหละเพราะว่าคนรักตัวเองอ่ะมันจะแข็งแกร่งมาจากข้างในนะคะแล้วมันเลยทำให้เราไม่ต้อง แสดงท่าทีนะคะในการที่แบบดูแข็งแกร่งให้ชีวิตมันดูแบบฉันดูเป็นผู้หญิงแบบ กากันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยมันเลย ผู้หญิงประเภทแบบพอทุกวันเนี้ยพอพัฒนามาถึงตรงเนี้ย อ๋อเราเลยรู้ว่าอ๋อผู้หญิงแบบเนี้ยคือผู้หญิงที่เซ็กซี่เพราะว่าชิดเช็คจากแบบว่า <laughs> หลายสิ่งหลายอย่างอะคนที่เข้ามาหรือว่า อ่าอ่าคนรักของชิดเนี่ยฝั่ง twin flame นี่คือแบบชัดเจนมากว่าอ๋อเพราะเราปรับเราเปลี่ยนว่าเรารักตัวเองเราแบบชื่นชมตัวเองทุกวันเนี้ยไม่ได้โฟกัสทางกายภาพเขาเลยอะค่ะแต่เราให้ทางพลังงานก็คือแบบเหมือน เหมือนตอนนั้นนะพยายามจะตัดเขามีเรื่องแบบคาทอแบบ Dark Night of the Soul นี่แหละ แล้วพยายามจะตัดเขาทุกข์อยู่แบบโอ้โหเป็นเดือน แต่ว่าพอมันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ตื่นรู้ก็คือ มีจังหวะหนึ่งที่แบบเผลอๆนั่งดูอะไรอยู่ YouTube อะไรฟังอะไรอยู่อย่างเงี้ย แล้วเผลอเผลอไปแบบส่งความรักให้เขา เพราะว่าปกติแล้วชีจะเป็นคนที่ต่อให้ไม่คุย message กับเขาอย่างเงี้ย เราชีจะเป็นคนที่โทรจิตอะค่ะ ส่งแบบเออท่านเวลานึกถึงเขาอย่างเงี้ย ก็จะแบบ ถ้าเธออยู่ที่ไหนขอให้เธอมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย คือเราส่งแต่ energy ที่ดีต่อเขา เราเราเลิกระแวง เพราะเมื่อก่อนจะแบบ เธออยู่ไหน เธอทำอะไร เธอแบบอยู่กับคนอื่นหรือเปล่า ทำไมไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ย เป็นเช่นนี้แบบ โอ้โห แบบเฮี้ยนมากอะ เมื่อก่อนแบบ โอ้ อะไรเอะอะ ก็ระแวงเอะอะ อะไรก็แบบเหมือนจะจับผิดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เออว่ะ คือแบบพลังงานไม่ได้มากเลยอะ แต่ตอนพอตอนเนี้ย พอก่อนหน้านั้นนะคะ เราก็เป็นคนที่แบบ ให้ energy แบบเหมือน ส่งความรักให้เขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีบททดสอบสุดท้ายอะที่เหมือนแบบ มันจะต้องทดสอบว่าแบบ <laughs> หัวใจเราแข็งแกร่งมากพอหรือเปล่า และแต่พอหลังจากที่แบบตอนนั้นนะเหมือนตัดกะจะตัดเลย แต่ว่าพอเรานั่นแหละ พอเผลอนะคะ ส่งความรักให้เขา มันก็เลยกลับกลายเป็นว่าจากที่เราทุกข์อยู่เป็นแบบ เป็น เป็นหลายวีค เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย มันเลย เฮ้ย พอเราส่งความรักให้เขาอะ เรารู้สึกมีความสุขหัวใจเราแบบ เฮ้ย คือแบบเราคนเดิมกลับมาอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เราตื่นรู้ว่า อ๋อ โอเค การที่เราจะแบบ อ๋อ จะแยก จะ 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 จะแยกจากกัน หรือว่าจะจบความสัมพันธ์ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ยูอย่าพยายามต้านอะ อย่าพยายามแบบตัด ตัด นึกถึงเขาก็ไม่ได้ ไม่ ฉันไม่นึกถึงเขา มันเลยทำให้คุณทุกข์ไง แล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปนึกถึงแบบเรื่องราวเก่าๆว่าเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ขอให้คุณนะคะ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันแล้วก็เวลานึกถึงเขาอะ ให้ส่งความรักไปว่า เออ ไม่เป็นไร ขอบคุณ ถ้ามัน ขอบคุณที่ทำแบบนี้แล้วกัน มันคงหาเกมในข้อดีทุกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ว่า อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร เราจะต้องบทเรียนเนี้ย เราจะต้องเติบโตนะ เราจะต้องมานั่งพัฒนาหัวใจจิตวิญญาณของเราให้แบบเราเติมเต็มตัวเอง ให้รักตัวเองได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าคุณน่ะ ไม่รักตัวเองอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะ คุณขาดอ่ะ คุณก็จะไปดึงดูดแต่คนที่แบบ สถานการณ์ที่มันไม่โอเคมาตลอดอ่ะ อันนี้คุณสังเกตได้เลยนะ ถ้าคุณไม่เคลียร์ปมนะคะ ถ้าคุณไม่เติมตัวเองให้เต็ม คุณก็จะเหมือนแบบทุกอย่างอ่ะ มันจะดูเป็นเหมือนอะไรนะ อ่า สถานการณ์เหมือนเดิม แต่แค่เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนตัวแสดงอ่ะ นี่คือจิตใต้สำนึกของคุณไม่เคลียร์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องเนี้ยขอให้คุณนะคะ โฟกัสที่แก่นเลยนะ ก็คือ ต่อให้จะเกิดอะไรขึ้น ส่งความรักให้ ส่งความรักให้เขา ต่อให้คุณไม่ชอบ รวมถึงแบบว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะ พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนร่วมงาน ร่วมงานหรือว่าอะไรที่ใครที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์อะ ขอให้คุณน่ะส่งความรักไปให้เขา ส่งความเมตตาไปให้เขา แล้วเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่าคุณส่งแต่พลังงานดีๆ energy ดีๆ บวกๆออกไป คุณก็จะได้รับ energy ดีๆ บวกๆกลับมา เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มีประเด็นกันในสังคมหรือว่าที่ทำสงครามกันประเทศ ทั้งโลกเนี้ย เพราะว่าแบบเราส่งเราไม่ได้ส่งความรักความปรารถนาดีให้กันนะคะ มันเลยเป็นแบบจุดชนวน จะมันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> อันนี้พูดถึงแบบทั้ง ตัวคุณเองที่ที่ประสบประสบการณ์มาที่ผ่านมาที่แบบขัดแย้งกับผู้คนนะคะ มันเลยทำให้คุณไม่มีสมดุลอยู่ตรงกลางหรือเปล่าว่าคุณไม่อ่อนไป คุณก็แข็งไปเลย คุณก็ไฟ คุณก็ฟัน คุณก็แบบกัดกันเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้คุณนะคะ รักษาพลังงาน สมดุลในความรักนะคะ ก็ต่อให้มันเกิดอะไรขึ้น ส่งความรักให้ตัวเองก่อนนะ เวลาที่มีประเด็นอะไรก็ เออ ขอให้เรามีความสุขแล้วกัน โอเค ไม่เป็นไร ถ้าเราเจอแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ดี ทุกสิ่งทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนำพาเราไปอยู่ในจุดที่ดีเสมอ แล้วก็ส่งความรักให้ฝั่งที่เขาทำให้คุณเสียใจ เพราะว่า เออ ไม่เป็นไร ขอให้เธอมีความสุขแล้วกันนะ เราก็ขอให้เรามีความสุขเช่นกัน ระหว่างนี้เราก็ไม่เป็นไร ก็แต่ถ้าเป็นคู่กันเดี๋ยวยังไงก็จะได้กลับมาหากันอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันก็จะมีบททดสอบแบบนี้แหละ ที่เหมือนแบบ คือสำหรับชีนะคะ ถ้าถ้าที่เป็นคู่ twin flame หรือเป็นคู่กันที่ได้กลับมาหากันเนี่ย คือจะมีในช่วงของที่แบบเราจับแยกกลับมาเจอกันแล้วก็จับแยกถูกต้องไหมคะ ถ้าจับมาเจอกันเนี่ยเขาก็จะเหมือนทดสอบจักรวาลเขาจะทดสอบว่าคุณรักตัวเองจริงหรือเปล่า เพราะตอนนั้นก่อนหน้านี้คือแบบโอ้ยรักตัวเองมากรักตัวเองมาก แต่พอเขามากลับมาจริงๆก็แบบ เออยังรักไม่พออะไรอย่างเงี้ยมันเลยต้องแบบว่าเออแยกกันไปก่อนแล้วก็แบบเหมือนมามาตื่นรู้ แต่ตอนเนี้ย ผ่านบททดสอบแล้วว่าเออรักตัวเองอย่างแท้จริง แล้วก็รักตัวเองรักเขานะคะ อย่างแท้จริง รักคนอื่น รักทุกๆคน รักน้องหมาน้องแมว รักพี่แมลงสาบ เพราะเมื่อก่อนนะทดสอบด้วยการที่เจอแมลงสาบเนี่ยคือแบบหงุดหงิดมาก แล้วบ้านที่บ้านอ่ะคือมีแมลงสาบเยอะ ก็คือเหมือนจักรวาลมา ทดสอบเหมือนกันว่ามีถ้ารักไร้เงื่อนไขอะเราต้องรักไร้เงื่อนไขในสิ่งสัตว์ที่เราไม่ชอบไง อันนี้คือแบบเทสเลยนะบททดสอบ แล้วกลายเป็นว่าทุกวันเนี้ยขนาดแมลงสาบอะเรายังมีความรักความเอ็นดูอะก็คือแบบเออว่ะเฮ้ยเราผ่านมาได้อะเราเรารักไร้เงื่อนไขจริงๆอะเราไม่ได้แบบเจอเห็นแมลงสาบแล้วหงุดหงิดเจออะไรแล้วแบบหงุดหงิดเหมือนสมัยก่อนแล้วเราเป็น higher self อย่างเต็มตัวเพราะว่าเรารักไร้เงื่อนไขเราสภาวะจิตเรานิ่งเราเราเงียบเราแบบ เรามีแต่ความสุขเพราะว่าเนี่ยแหละค่ะต้นเหตุมาจาก ให้แต่ความรัก ให้แต่ความรัก ใครพอเราเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย มีอะไรที่มาสะกิดใจ เราให้ความรักตัวเองก่อน แล้วก็ให้ความรักแบบทุกสิ่งที่มันมากระทบจิตใจ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นี่คือทริคเลยนะ นี่คือแก่นเลยนะ จะออก จะออกจากแบบเรื่องทุกข์แบบพวกนี้ได้ยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ มีคู่ twin flame นะคะ หรือมีคู่อยู่ตอนนี้แล้วแบบเรารู้สึกทุกข์นะคะ นั่นแหละ คุณต้องกลับไปเช็คนะว่าคุณอะส่งมีอีโก้อัตตาอยู่หรือเปล่า พยายามอยากจะแก้แค้นเขาหรือเปล่า เขามาง้อแล้วก็แบบไม่ไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่แบบ เออ อืม มันต้องไม่ใช่ในหนังอะ เอาอย่างงี้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วรักกันก็หาตรงกลาง นะคะ มันมีคลิปอยู่ที่แบบว่าทำให้คนเคารพคุณ อ่า โดยสันติภาพ อันนี้ชิดมีคลิปที่แบบแรกๆเลยนะคะ ที่ลงไปก็ไปหาย้อนฟังดูได้นะ ว่าวิธีการ set boundary นะคะ ขอบเขตไม่ให้ใครมาล้ำเส้นคุณ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ก็แต่มันเป็นหนทางที่แบบสันติภาพไง เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครนะคะที่ อ่า ตอนนี้นะคะกำลังฮีลใจตัวเองอยู่ก็ขอให้กำลังใจแล้วกันนะ <laughs> คุณเป็นความรักค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะขอ เดี๋ยวก่อนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณเป็นที่รัก ขอให้คุณหันกลับมา หัวใจที่หัวใจตัวเอง หัวใจของคุณคือ higher self ของคุณ คือเทวดาประจำตัวเทวดารักษาคุณน่ะ เขารอคุณอยู่ในหัวใจ heart center ของคุณน่ะ ความรู้สึกของคุณ คุณ คุณได้เวลาที่คุณกลับมาเชื่อมต่อกับเขาได้แล้ว เขารักคุณเสมอ คุณเป็นที่รัก คุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว พวกเขาอยู่กับคุณตลอดเวลา พวกเขาเฝ้ามองคุณ ขอแค่คุณเปิดใจ มีแต่ความรัก เพราะว่าการที่คุณมีความทุกข์อะค่ะ เขาช่วยอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนทุกอย่างมันปิด มันบล็อกถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าคุณเริ่ม สมดุลในอารมณ์อยู่ตรงกลาง หรือไม่ก็มีความสุขอย่างเงี้ย วางเฉยอยู่ในความว่างอะค่ะ เขาจะส่งปัญญาญาณ ส่งไอเดีย ส่งอะไรทุกอย่างเลยมาช่วยคุณ ส่งโอกาสดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณดูสัญญาณ ดูไอเดีย ดูเซนส์ของตัวเองนะคะ รักษาตัว รักษาอารมณ์ให้อยู่ในแดนบวกเสมอนะคะ แล้วหนึ่งประตูปิด เจ็ดประตูมันจะเปิดค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ ขอให้มีความรัก ความสุข ความมั่งคั่งนะคะ ถ้าใครนะคะ ที่มีประสบการณ์ยังไงก็คอมเมนต์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ถ้าถูกใจนะคะ อยากแชร์สำหรับให้เพื่อนๆใครที่กำลังฮีลใจก็สามารถกดแชร์ ใน โซเชียลได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ